วิ่งวิ่งวิ่ง ได้ ผลไม้เนาะได้แอปเปิลวันนี้ อากาศร้อนๆเนาะ แอปเปิล ในตู้เย็นเนาะ หวานๆ ฉ่ำๆ ปอกไม่ช่วยเท่าไหร่เนาะรีบด้วย <laughs> รีบทำคลิปเนาะจะรีบขึ้นไลฟ์ด้วย อร่อยมาก เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เนาะอร่อยและมีประโยชน์ กินเพลินเลย อร่อย ชอบเป็นคนที่ชอบทานผลไม้อยู่แล้วเนาะ กินได้ทั้งวัน <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ไปก่อนนะคะ แค่มา กินผลไม้อวดเพื่อนๆเผื่อจะได้หิวด้วยเนาะ บาย